ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ร้านอ.รุ่งเรืองแทรกเตอร์อำเภอนาหว้านะครับ วันนี้ผมมานำเสนอคูโบต้า L4018 SP นะครับรถคันนี้รถจดทะเบียนปี 64 นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานน้อยเดิมทุกจุดนะครับ สภาพเครื่องสวยๆนะครับ เดิมทุกจุด ชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,033 ชั่วโมงนะครับ 1,033 ชั่วโมงเองนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 385,000 บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ได้แบนด้าหน้าพันพ่วนนะครับ อุปกรณ์ได้แบนด้านหน้าพันพ่วนนะครับ รถจดทะเบียนปี 64 นะครับ เครื่องดีปั๊มดีเกียร์ดีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 093-497-0719 นะครับ หรือมาที่ร้านเรานะครับ ร้านเราตั้งอยู่ถนนนาหว้าศรีสงครามนะครับ ร้านตั้งอยู่ถนนนาหว้าศรีสงครามนะครับเดี๋ยวให้ช่างไวครับทดสอบระบบการทำงาน นะครับ ของเจ้าคูโบต้า L4018 นะครับ SP นะครับ เดิมๆเลยนะครับรถเดิมๆสวยๆนะครับ เอาหน้าใช้งานปกตินะครับ ชมรีวิวคันนี้ก่อนนะครับ เราก็ขอจบรีวิวนะครับ การทำงานของเจ้าคูโบต้านะครับ L4018 SP คันนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดี